ร้านที่พี่ทนายพามา
ว้าวโอเค
แอนว้าว
อันนี้แหละของแปลกพี่ตั้ม
แปลกเลยนะ
เอออันนี้แหละของแปลกส้มตำ
เอ่อตำกระเทียม
ตำกระเทียม
ตำเออตำม
ตำกระเทียม
ี
เอ่อตำกระเทียมทอด
ตำกระเทียมทอดหอมเจียว
หอมเจียว
หอมเจียวหอมเจียว
ใช่ไหมพี่หอมเจียวเนาะ
ใส่หอมเจียวโรยถั่วลิสงกับหอมเจียวจ้า
อ่า
จ้า เขาถามว่าอะไรแซ่บร้านเนี่ย
อ่าอันนี้
แม่ค้าแซ่บ
แม่ค้าแซ่บ
โอ้หนูขอบอกให้พี่ตั้มกินนี่หนูมากับพี่ทนายหนูจริงใจมากคืออันนี้
อืม
มันเป็นน้ำข้นจาก ใบยะนางใบ
ใช่ แมน
แอน
อ่า
แกงหน่อไม้
อืมขอถึงดูซิ
นี่หน่อไม้ใบยะนาง ขออนุญาตนะครับ
เออให้พี่ตั้มชิม ดูซิมันแซ่บขออนุญาตถ่ายพี่ตั้ม
นี่
อาชิมอันนี้ก่อน
จวดไหม
จวดไหม
มันมันต้องใส่ texture ของ
ใช่
หูหนูครับผม
ใช่ นี่ปลาหมึก ลาบปลาหมึก
เบิ้งเด้อบัดนี้
อ่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นจังไงเอา
เป็นไง
อืม
อืม
เขา
เป็นไง
หอม
บอกว่า
เชื่อหนูยัง
หอมผักกระแยง
หอมผักกระเยง
หอมผักกระแยงยามฟ้าแดงค่ำลงนา
หอมผัก
หอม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 
หอมผักกระเยง
แซ่บแซ่บ
หอมพี่นะ
นี่ต้องอันนี้หนูยังไม่เคยกิน
อ่ะ
หอมผัก
เหมือนกัน
อ่ะลองดู
กระแยง
ยามฟ้าแดงค่ำลงนา
นี่
อืม
อันนี้
ของแท้มันต้องมีผักกระแยงครับพี่น้องเอ๋ย
อันนี้คือเส้นเล็กพี่ตั้ม
เส้นเล็ก
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะสูตรตัว
ข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นวะ
บอบอบอเส้นเล็กเออเขาเรียกว่าตำ
ตำเส้น
อ่า
เส้นหมี่
ทำเส้นหมี่
เออลองดู
อาชิมด้วย
ตามด้วยหอมเจียว
อืม
นี่เอานะเอาพี่ตั้มชิม แม่ค้าบอกว่าไม่มีอะไรแซ่บกว่าแม่ค้าอีกแล้ว
กาบ ผักกาด
นั่งซื้อ
นี่
ผักมีเผือกทอง
อืมอันนี้อะไรพี่
ฮะ อันนี้
หอยเหรอ
ปลาหมึกกรอบหรือหอยไม่แน่ใจ
อืม อ่ะลองดูนะ
ลองดู เป็นไง
อืม
เป็นไงที่นี่เขาเด็ดทุกอย่าง
อืม
อ่ะหนูบ้างละอ่ะ ไอ้ขอลอง
คิดยังไงต้องใส่หอมเจียวเนี่ย
อ่ะ
นึกได้
คือยูทูบเบอร์
ฮะ
ขอขอหน่อย
มาถือให้
อ่ะให้ฝากพี่ตั้มก่อนเด้อ เอฟ ซีเด้อ
อ่าเปลี่ยนกัน
หนูจะลองชิม
ผัดกัน
อ่า
ลองชิม
อืม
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 แบบ
แซ่บ
แบบ
นี่
อืม
ปลาหมึกครับปลาหมึก
อืม
อันนี้ ที่ลำธารหลังบ้านก็มีแต่เราไม่ไม่กินวันนี้เรากินที่ข้างนอกกันนะฮะ
ใช่
หลังบ้านเราเลี้ยง
อืม
บ้านเราเลี้ยงปลาหมึกไว้นะฮะ
อืม
นี่ครับผม
พี่ฝากเงินไปก็ลูกค้าจะเก้าบาทยังจะไม่หน่อย
เป็นไงถึงไหม
ถึงไม่ได้ขอผักแก้มหน่อย
ถึง
ไม่มีจ้า
ขอหอมขอหอมแม่ค้าหน่อยจ้ะ
ก็หอม
อะไรนะคะ
หอม ผักสลัดอ่ะ
อ๋อ
นะ
อืม
ได้จ้า
ว้าวโอเค
เป็นไงพี่ดำ
อืม
หอม
สุดยอดอร่อยมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอหอมหน่อยเนี่ยหอมใบหอม หอมตรง
อะไรนะเขาเรียกสลัดนะ
สลัดสลัด
ผักกาดหอม
กาดหอม แซ่บมากเขาบอกสิแซ่บมา
ขออนุญาตนะครับกินโค้กครับวันนี้
อืมกินโค้กก่อน เติมพลังก่อน
มาไอลอง ปลาหมึกไม่ตาย
อ่าได้แล้ว
มาแล้ว
หอมนี้เหรอ อันนี้ก็เอา
แล้วก็เอา
เจ้าสื่อสารมาถูก
อะไรอ่ะ
ผัก
ผักกาด
สลัด
สลัด
หอมผักสลัด
อันนี้ก็เอา
อ๋อผักสลัด
เจ้าไปบอกขอหอมเพื่อนก็ให้หอมแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็เอา
อันนั้นก็เอา อ๋อ
จวดจวด
อืม สดมาก
นี่ พี่น้ำแข็ง
โอเค
ของผมได้แก้วนี้แหละ
ได้แล้วปะ
อืม ให้ อาริคาโตะ
ยกให้
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เอฟ ซี ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวตามตั้มไม่ทันขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ผักสลัดจ้า
ร้านปิดกี่โมงนะคะเนี่ย
ร้านปิดกี่โมงครับ
สิบห้าโมง
ปิดห้าโมง
เรารอด
อืมรอดแล้วอ่า
ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย